เอาวางไว้เหมือนเดิมที่เดิมเลย ไม่เอาแม่ไม่เอาเอาวางไว้เหมือนเดิมเลย
เอาวางไว้ที่เดิมนมเอาวางไว้ที่เก่าเลย ไม่เอาไม่เอาเอาวางไว้ที่เดิมเลยเอาไปวางไว้ที่เดิม เอานมไปวางไว้ที่เดิม ไม่ใช่เอานมนะวางไว้ที่เดิมลูกนมมาวางไว้ที่เดิม รอดเข้าช่องพอดี
อยากเอามาเล่นขนาดไหน จะเอ๊ะจะเอ๊ะ เอาวางไว้ที่เดิม
เอานมวางไว้ที่เก่าเดี๋ยวจะไม่ได้กินนะลูกคืนเนี้ย
คุณจะพ้นผิด จากการตายรายอื่นๆน่าจะสำนึก
ไม่เล่นลูกไม่เอามาเล่น
งานของคุณแล้ว
เอาไปวางไว้ที่เดิม
ต้องการอะไร
วางไว้ที่เก่าเร็ว
เอาไปวางไว้ที่เดิม
เอาไปวางไว้ที่เดิม เข้าใจภาษาคนไหม เอาไปวางไว้ที่เดิม ดูอะไร เอานมไปวางไว้ที่เก่าก่อนไปเอานมไปวางไว้ที่เก่าก่อนไป ไป ไปรู้เรื่องไหมเออเอานมไปวางไว้ที่เดิมก่อน เออ ไปเอาวางไว้ที่เดิม เอ๊ ตั้งใจนี่
ไป ไปนอน มาอ่ะวางไว้แล้วเดินมาหาแม่ วางไว้ มาเดินมาหาแม่ค่ะวางไว้ตรงนั้นเลย วางไว้ที่เดิมค่ะลูก วางไว้นะคะ มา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  มา นอนได้แล้วค่ะ